มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพจดังจับโป๊ะ มิน พีชญา นอนกองปราบคืนเดียวตัวใหญ่ขึ้นเยอะ ภายหลังพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำกลุ่มผู้ต้องหาของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดจำนวน สิบเจ็ด คน มายื่นขอฝากขังต่อศาล พร้อมคัดค้านการประกันตัว ก่อนเวลาต่อมากลุ่มทนายความของผู้ต้องหาบางส่วน จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอประกันตัว ล่าสุดมีรายงานศาลอาญามีคำสั่ง ยกคำร้องขอไปตัวชั่วคราว โดยศาลพิเคราะห์ว่าคดีนี้มีการทำเป็นขบวนการ และมีการแบ่งหน้าที่กันทำนับเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบวงกว้าง พนักงานสอบสวนเกรงว่าจะมีการหลบหนีทำให้พยานหลักฐานยุ่งเหยิง รวมทั้งทำให้เกิดความเสียหายต่อพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนและมีความเสียหายต่อสังคมเป็นวงกว้างจึงมีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ล่าสุดนะคะเพจดังอย่างสมซอขยี้ข่าวได้ออกมาโพสต์ระบุว่าจับโป๊ะบอสมิน พีชญา นอนกองปราบคืนเดียวตัวใหญ่ขึ้นเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ